วันนี้เป็นวันที่มีความสุขจริงเลย วันนี้เราจะได้ไปพายเรือกันแล้ว <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่าง อยู่บนเกาะโน้น เราไปสำรวจดูดีกว่า พายเรือไปแล้ว เร็วเร็ว go go ไปได้ โอเค เรานั่งเรือมาแล้ว เราพายเรือมาถึงแล้ว ดูจากลักษณะแล้วมันเหมือนปราสาททราย ปราสาททรายนะ เหมือนปราสาททรายมากเลย เข้าไปสำรวจก่อน เฮ้ย มีประตูด้วย โอ้ ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ อันนี้คือห้องอะไร ห้องนอนนี่ โอเค แล้วก็ เอ้ย บันไดถูกเปิด ประตู เอ้ย รู้สึกว่ากลไกนี้ยังจะทำ อันนี้ยังทำงานอยู่ ก่อน เฮ้ย ยังมีลูกธนูอยู่เหรอ ลูกธนูอยู่แล้วไหน เอาอีกทีสิ ยังเยอะเลย เป็นหา ธนูเยอะเป็นห่าฝนเลย ทำไมอันนี้ติดด้านเนาะ โอ้โห กองทัพธนู ลูกศร ลูกดอกธนู อยากรู้เหมือนกันว่าจะโดนปลาบ้างหรือเปล่าเนี่ย รู้ไม่ก็ปลาไหวตัวทัน โอเค โอ้โห เฮ้ย ว่าแต่ทำไมตรงไออันนี้มันมีฟองอากาศด้วยอะ แต่ธนูเยอะเหมือนกัน อ๋อ สังเกตเห็นอะไรไหมครับผม ตรงนี้มี เหมือนมีรอยอะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้เกิดฟองอากาศได้ เอาฟองหายไปแล้ว เราเก็บธนูไปแล้วหรือเปล่า ถึงได้ฟองหาย โอ้ โอเค โอเค เราไปกันต่อเลย โอเคครับผม ผมก็ได้เสกหมาซอมบี้มาหลายตัวอยู่ น่าจะนับเป็น 10 ตัวได้ เดี๋ยวเราเริ่มศึกกันเลย โอ้โห ไม่โดนเลย กระหน่ำยิง กระหน่ำยิง ยิง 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 go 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 ปิ้ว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 มาบังอาจข้ามฝั่งมาใช่ไหม ต้องลงไปสู้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ ยิงไม่โดนแบบนี้ ยอมดาบทองแถมเป็นชาร์จด้วย เอา ทำอะไรของกูเนี่ย เออนึกว่าจะข้ามทำสะพานไปที่ไหนได้ทำไม่ได้ <laughs> น่าอายจริงๆ เอ้ย โห ทำสะพานไม่ได้ สู้ด้วยดาบนี่แหละตีทิ้ง ดาบทองแถม enchant แล้วด้วย กระหน่ำยิงกระหน่ำแทง กระหน่ำยิงนำแทงนำยิงนำแทง นำยิงนำแทง เพราะว่าด้วยลักษณะนี้มัน รอยเลือดมันเข้าไม่ถึงทุกได้เข้าไม่ถึงทุกกล่อง ก็เลยทำให้ยิงได้ยากกว่าเดิม แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วไม่นี่ไงโดนแล้ว นี่ไงโดนตัวข้างบน โดนตัวข้างล่างอีก กระสุนไม่โดน โดนตัวข้างล่าง ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้ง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  โอ้นี่ไงโดนอีกแล้ว ไม่อะโดน โอ้ยมัน20 นัดเอง20 นัดเอง ตีกระหน่ำยิงกระหน่ำยิงเอาตกน้ำ ตก น้ำ ยิงยิงยิง โดนยิงตาย เอากระหน่ำยิงไม่นับไม่ถ้วน โดนอ้าตายแล้วตายไปหนึ่งตัวแล้ว กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงโดนโดนโดน โดน โอ้ยแบตเหลือ 15% แต่ตอนนี้ก็มืดพอดีแล้วขอไปนอนแป๊บ ไปนอนแป๊บไม่ต้องปิดประตูก็ได้มั้ง เข้าไปนอนดีกว่าขออาศัยนอนคืนหนึ่ง ครอกฟรี ตื่นแล้วครับ โอเค เราขึ้นไปจัดการในพวกหมาปีศาจก่อนหมาซอมบี้ หมาซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เอ้ย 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 อ้าว กระสุนหมด งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม